ปี 2563 นี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย มาร่วมชุมนุมกัน เพื่อถวายอามิสบูชา เครื่องบวงสรวงสังเวย ในโอกาสเปิดกล้องละครเรื่อง พิศวาสฆาตเกม ขอให้ละครเรื่องนี้ มีชื่อเสียงแห่งคุณงามความดี พิมพ์ประทับ อยู่ในหัวใจคน เป็นที่โจษจันเล่าขาน เป็นที่รักที่เมตตา แก่ผู้ที่ได้ชื่นชมละครเรื่องนี้ และขอให้งานทั้งหลายของข้าพเจ้า ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคตกาล ให้เป็นที่โจษจันเล่าขาน ในคุณงามความดี ด้วยพระบารมี แห่งองค์พ่อพระพิฆเนศ เอหิมะมะ นะชาลีติ นะมะพะทะ จะพะจะสา พุทธมะอาอู นะโมพุทธายะ ขอให้เศรษฐีมหาเศรษฐีทั้งหลายสาธุการสามครั้ง จากนั้นนะครับ รับธูปนะครับเดี๋ยวทุกคนรับธูปตอนนี้นะครับจุดแล้วนะฮะรับธูปแล้วก็ปัก เสียงมาเสียงมา
อันนี้เหมือนได้รับแต่